สวัสดีครับ ที่นี่นิสสันกรุงไทยยูสคาร์นะครับ ผมที่ปรึกษาการขายแซมเบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ ห้า เจ็ด แปด หก สี่ สี่ สอง วันนี้นะครับผมพามาดูรถ Honda Accord นะครับเป็น Gen เก้า นะโฉมปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ แต่ว่าโฉมนี้นะครับก็คือยังเป็นรองแค่ ตัวโฉมใหม่ที่เป็น Gen สิบ นั่นเองนะครับ และวันนี้นะครับด้วย ราคาต้องบอกเลยว่า รถพิเศษจริงๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถ segment ใหญ่รถผู้บริหารนะครับ แต่ราคาตอนนี้ต้องบอกเลยว่าจับต้องได้แล้วนะครับ สภาพโดยรวมสวยกริบเลยทีเดียวนะครับ ได้เป็นสีดำด้วย ซึ่งตอนนี้นะครับก็จะมีเป็นสีดำคันนี้นะครับ มีสีบรอนซ์ด้านในนะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนะครับ แล้วก็จะมีเป็นสีเทาดำนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ครับโปรโมชั่นแคมเปญราคาก็ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ สภาพสวยกริบเลยทีเดียวนะครับ สภาพโดยรวมตรงนี้ก็ ไม่ชนไม่มีตำหนิมานะครับ ด้านหน้าไม่ชน ด้านท้ายไม่มีไม่มีชนมานะครับ อาจจะมีร่องรอยแบบว่ารถใช้งานนิดๆหน่อยๆนะครับเป็นรอยขนแมวนะครับ แล้วก็ฝุ่นนะ ตอนนี้ก็เยอะพอสมควร เดี๋ยวขออนุญาตเก็บงานล้างเก็บรายละเอียดให้นะครับ แต่ว่า รับรองได้เลยว่าวันรับรถ สวยปิ๊งแน่นอนนะครับ กับคันนี้นะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สภาพนี้แบบแม่ สมราคาเลยจริงๆนะ แพงขึ้นมากว่า C segment อีกนิดนึงนะครับ แต่ได้ความเป็น Honda นะ ได้เป็น Accord นะครับ รถสภาพแบบสวยกริบนะครับ เช็ครอบเช็คไมล์ตามระยะนะครับ อันนี้มั่นใจได้ว่ารถสภาพนี้สวยกริบแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปดูภายในกัน แต่ว่าด้านนอกนี้นะครับ จะได้เป็น แอล อี ดี Projector เห็นไหมมีเส้นไฟ แอล อี ดี ออกมาค่อนข้างสวยเลย ตัวนี้จะเป็น สองจุดศูนย์ อี นะครับ สภาพสวยกริบนะ ภายในนะครับ เปิดเข้ามาเนี่ย ก็จะได้มาเป็นแบบเบาะหนังแบบนี้ แล้วก็ได้เป็นเขาเรียกว่า เบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะอ่าพวงมาลัย multifunction นะครับ แล้วก็เพิ่มเติมเขามีโหมด Eco มาให้แล้วด้วยนะอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปนั่งดูนิดนึงนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ปิดประตูนิดนึง นะครับ แผงด้านข้างนี้นะครับก็จะเป็นแบบออโต้หนึ่งบานนะครับ แล้วก็นอกนั้นจะเป็นแบบ ปกติเลยนะครับ แต่ได้เป็นกระจกไฟฟ้ามาแล้วนะครับ สามารถพับกระจกได้นะ พับกระจกปิดตรงนี้นะครับ มี Eco Mode นะ มี Traction Control มาให้นะครับ ภายในนะครับถือว่า ทำออกมาค่อนข้างจะลงตัวนะครับ สวยเลยทีเดียว แล้วก็เวลาเราถอยหลังนะ ก็จะมีกล้องเดิมโรงงานมาให้เห็นไหม ผมใส่เกียร์ อาร์ นะ ก็จะมีกล้องเดิมๆแบบนี้มานะครับ เวลาเราถอยหลังนะครับ เวลาผมหักพวงมาลัยเห็นไหม อ่าเขาก็จะมีเซ็นเซอร์ตามด้วย ซึ่ง ค่อนข้างโอเคนะ เวลาเราถอยหลังนะครับ เราจะได้เห็นสรีระตัวรถทั้งหมดเลย แล้วก็แผงหน้าจอตรงนี้ก็จะบอกในระยะว่ามีอะไรกีดขวางบ้างนะ เป็นแบบ สามร้อยหกสิบ องศาที่เขาเรียกว่าอะไรนะ มุมกว้างนะครับ แล้วก็มุมปกติสามารถปรับตั้งค่าได้นะครับ เพิ่มเพิ่มแสงสว่างลดแสงสว่างได้นะ ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ กับโฉมนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด แต่ราคาเนี่ย ถูกมากๆ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ พวงมาลัยมาเป็นแบบ multifunction แล้วนะครับสำหรับคันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน นะครับ กับ เก้า กิโลเมตรนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันเก้า กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ สภาพนี้ถือว่าค่อนข้างสวยเลยได้ราคาที่ค่อนข้างโอเคด้วย และตรงนี้นะครับสามารถกดเพื่อที่จะเห็นไหม มีม่านด้านหลังมานะบ้านด้านม่านด้านข้างมีมาให้นะครับ ถือว่าค่อนข้างโอเค เวลาผมกดปิดเนี่ย ม่านเขาก็จะกดปิดอย่างนี้ให้ด้วยอ่ะถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ แล้วก็สภาพภายในได้มาเป็นแบบ ดีไซน์ค่อนข้างโอเคเลย เป็นรถผู้บริหารนะครับ หมดสัญญาแล้วก็ส่งกลับคืนมานั่นเองนะครับ แล้วก็ความเป็น Accord นะ ภายในค่อนข้างกว้างขวาง ใครมองหาราคา rate เบาๆนะ สี่แสนกว่าบาทนะครับ สี่แสน ห้าแสนกว่าบาทเนี่ย แต่ว่าได้ความเป็น Accord ผมว่าตอบโจทย์ได้ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับการนั่งภายในเนี่ย Headroom Legroom ผมมองว่าค่อนข้างจะสบายนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปดูด้านท้ายกันว่าด้านท้ายเป็นยังไงบ้างอ่ะขออนุญาตปิดประตูนิดนึง สำหรับด้านท้ายนะครับ กว้างขวางโอ่โถงแน่นอนนะ แล้วก็ที่ผมบอกไว้เมื่อสักครู่จะมีม่านตรงนี้มาเห็นไหมอ่าม่านเปิดปิดทางด้านประตูนะซ้ายขวานะครับ แล้วก็ภายในนะ เดี๋ยวผมพาไปนั่ง นะ headroom legroom นะครับ เหลือๆเลยนะครับ นั่งค่อนข้างสบายแล้วเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่ง ตรงนี้เขามีที่เท้าแขนเพิ่มมาให้นะครับ มีแอร์สองช่องแบบนี้นะครับ แยกซ้ายขวานะ แล้วก็มีม่านด้านหลังให้ ถือว่าโอเคนะครับ ภายในกว้างขวางโอโถงนะครับ ให้ความรู้สึก ผ่อนคลายนะ เวลาเราไปทำธุระเราไปต่างจังหวัดนะครับ ค่อนข้างจะสบายเลยทีเดียวนะ นั่งถือว่าโอเคนะครับ ภายในนะครับ ตอบโจทย์ทีเดียวนะ ใครมองหาอยู่นะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ ได้เป็นรถไซส์ใหญ่ๆนะครับของผู้บริหารนะ แล้วก็ เป็น รถอีกหนึ่งคันที่ผมมองว่าหลายๆคนคงมองหาอยู่ตามหากันอยู่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านท้ายกันดีกว่าว่าด้านท้ายเป็นยังไงบ้างสำหรับ ห้องเก็บสัมภาระนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็คือจะค่อนข้างกว้างเลยเห็นไหมฮะแล้วก็มุมนั้นเห็นไหมตรงนี้ครับสามารถเปิดเพื่อที่หยิบของจาก ที่เรานั่งได้ด้วยนะ ถือว่าโอเคนะครับ สามารถพับเบาะจากมุมนี้ได้ก็เป็นอะไรอีกอีก option หนึ่งที่ค่อนข้างโอเคเลยนะ แล้วก็สำหรับด้านล่างนะครับเขาจะมียางอะไหล่มาให้นะ แม่แรงนะครับ อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างครบ แล้วก็อันนี้เดิมๆที่ ต้องส่งงานที่แบบว่าส่งให้หน่วยงานใช้นะครับก็จะมีถังดับเพลิงมาให้ด้วยนะครับสภาพโดยรวมสวยมากๆเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับใครมองหาอยู่ตอบโจทย์ได้ดีแน่นอนทีเดียว สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับสำหรับด้านหน้าเนี่ยผมยังไม่ได้พามาดูเลยเดี๋ยวพามาดู ด้านหน้าก่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเปิดฝาหน้าขึ้นมานะครับก็จะมีโช้คอัพมาเห็นไหม ซ้ายขวาเลยแทบจะไม่ต้องใช้แรงเลยนะครับแล้วซึ่งตรงนี้นะครับห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตเก็บงานเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมให้อีกนิดนึงนะครับรับรองได้ว่าตอนรับไปนี่สวยกริบเลยทีเดียวนะครับโครงสร้างเดิมๆนะครับสภาพถือว่าค่อนข้างโอเคเลย นะใครมองหาผมว่า น่าจะตอบโจทย์ได้ดีเลยล่ะทีเดียวเพราะว่าด้วยราคาตอนนี้นะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับคันนี้นั่นเองนะครับ Honda Accord สองจุดศูนย์ อี นะครับเป็นโฉมปี สองพันสิบเจ็ด กับราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สภาพรวมภาพรวมค่อนข้างสวยนะใครมองหานะครับหรือใครมองเล็งไว้ที่เป็นแบบรถ C segment นะแต่ว่าพอมาเห็นคลิปนี้อาจจะ แม่ราคาใกล้เคียงกันเลยฉันเอา Accord ไซส์นี้เลยดีกว่านะนั่งสบายนะผมว่าน่าจะค่อนข้างโอเคขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับตรงนี้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สภาพสวยกิ๊บขอเวลาล้าง ทำความสะอาดเก็บงานให้อีกรอบหนึ่งรับรองได้ว่าถูกใจแน่นอนนะครับซื้อเงินสดได้หรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้สำหรับพี่ลูกค้านะครับ ที่ดูเงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์เนี่ยก็จะมีเรื่องดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะอาก็โทรมาถามได้นะครับว่าอาชีพแบบนี้ผมสามารถออกรถได้ไหมรายได้เท่านี้สามารถออก Accord นี้ได้หรือเปล่านะอ่ะขออนุญาตโทรติดต่อเบอร์โทรด้านล่างนี้ก็ได้นะครับ ศูนย์ หก สี่ ห้า เจ็ด แปด หก สี่ สี่ สอง นั่นเองนะครับ โทรมาได้เลยนะครับก็เดี๋ยวมีแอดมินคอยให้ข้อมูลอยู่หรือว่าจะ ติดต่อผมส่วนตัวเพิ่มเติมก็ได้นะอ่าสำหรับคันนี้นะครับพิกัดรถจอดอยู่แถวรามอินทรากมที่เจ็ดนั่นเองนะครับด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นศูนย์บริการของทาง Great Wall Motor นะขยับมาอีกนิดนึงนะครับก็จะเป็นนิสสันกรุงไทยยูสคาร์แบบนี้ เดินทางมาไม่ถูกก็โทรหาได้เลยนะครับเบอร์โทรด้านล่างนี้นะแล้วก็ติดถนนรามอินทราตรงนี้นะครับเดินทางมาไม่ถูกไงก็โทรเลยนะครับสนใจอยากจะมาชมมาดูรถได้เลยเพราะตอนนี้นะครับมีสีดำนะคันนี้นะครับแล้วก็จะมีเป็นสีเทาดำแบบนี้เลยนะอ่าสีเทาดำแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านในนะครับก็จะมีเป็นสีบรอนซ์ด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ครับรถมีหลายสีหลายคันนะครับแต่ว่าตอนนี้ครับคัดรถมาแล้วเพื่อจะมาจอดบริเวณรามอินทรากมที่เจ็ดซึ่งในสต็อกจริงเนี่ย มีเกือบ สองพัน คันนะแต่ว่าถ้าเป็นรุ่น Accord โฉมนี้นะครับปีนี้ปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยมีประมาณ สามสิบ กว่าคันนะแต่ถ้าหมดแล้วก็คือหมดเลยนะครับเพราะว่า รถมีการทยอยมาส่งนะครับ เพื่อเออหมดสัญญานะครับ หมดสัญญาแล้วก็ทยอยกลับมาส่ง ใครมาก่อนเลือกก่อน ใครมาก่อนซื้อก่อนเลยนะ รอก่อนนะครับ สนใจไงติดต่อทักทายได้ยังไงวันนี้ ขออนุญาตฝากไว้ด้วย Honda Accord สองจุดศูนย์อี นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด กับราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นแม่ราคาดีเลยนะครับ สนใจไงติดต่อทักทายได้ไงวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปแล้ว สวัสดีครับ